สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ลักกี้ก็มาเล่นเกมคนเดียวนะคะเหงามากแล้วก็เบื่อมากแล้วก็น้อยใจอ่ะเดี๋ยวนี้ช่อง YouTube พี่ไม่ขึ้นฟีดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรลงคลิปไปตั้งเยอะตั้งแยะคนดูแค่นี้เองอ่ะดูดิแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพี่ลักกี้ก็จะสู้ไปนี่แหละจนกว่าจะมีคนดูของพี่ลักกี้กลับมาเหมือนเดิมนะคะแล้ววันนี้พี่ก็มาทำคลิปเล่นเกมคนเดียวนะคะถึงช่วงนี้พี่ลักกี้ก็ไม่ได้ทำคลิปกับพี่คนนั้นด้วยพี่คนนั้นไม่รู้เขาไปไหนทุกคนพี่คนนั้นเขาหายไปเลยคงไม่อยู่แล้วมั้งเดี๋ยวพี่ก็จะไปเอาแฟนใหม่ละ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะคะพี่คนนั้นเขาอาจจะทำงานนะคะทุกคนเขาน่าจะไม่ว่างด้วยนะคะเอ้ยเจ้าคือมาลงหลายแห่เจ้ามาลงหลายแบบสี่ข่อยสิยิงได้บ่อุ้ยคือไม่มาข้างหน้ามันมีคนสู่แป๊บนึงเด้อเก็บปืนก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆข่อยหัดลิ้นมันอยู่ไสมันอยู่ไสมันอยู่นี่บ่ยิงหัวงัดหัวปึ้งหัวไม่ตายอ่ะไม่เป็นไรช่างมันเถอะเดี๋ยวฉันก็จะไปหาปืนพวกเธอก็บวกกันก่อนเถอะฉันไม่เกี่ยวนะจ๊ะเอ้ยเดี๋ยววิ่งไกลปืนโอ้ยหน่อยจะมันปึกแทนนะมันคือว่าลิ้นยากแท้วะอยู่ไหนอ่ะคนยิงกันอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้เห็นยิงกันอยู่อ่ะจับปืนวิ่งเหมือนกับบอทเลยครับนั่นไงนั่นไงยิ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 งเอาเอาเอามันคือบ่ยิงล่ะ โอ้ยหานี่แม่มันอยู่ไสนี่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 ยิงมันได้แม่มันยิงข่อยสิตายแล้วนะเอ้าหัวแตก อุ้ยไม่ได้แอคเด้อ ยิงโอ้ตายอุ้ย <laughs> กูยิงคนใด อ้าวยาบ่มีซ้ำบัดนี้ไอ้จังใดล่ะเรียนตัวบัดนี้เออทำไมเมื่อกี้ฟุกอ่ะโอ้โหอย่างคมเห็นไหมล่ะเออถึงจะหัดลิ้นก็คมเหมือนกันนะเนี่ย พอจะใส่แม็กปืนยังไงอ่ะอ๋อกดตรงนี้นี่หว่าใช่ไหม จริงด้วยยิงยิงยิงอันนี้เออยิงเอาเลือดยิงเอาเลือดข้างหน้ามีคนยันวะโอ้ยยิงเอายิงบ่ตายไหม มันจะตายได้ยังไงระยะ1,000 กิโล ก่อนอื่นอีฉันก็จะไปหา scope ก่อนนะคะเพราะว่ามันยังไม่มี scope นะฮะถ้าไม่มี scope ยิงยังไงก็ไม่โดนนะฮะเก็บเหรียญแล้วเราก็เอา scope 4นะคะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะจ๊ะแล้วก็ปืนชาร์จนะเอาทอมสันดีกว่า ปืนนี่แรงนะจะบอกให้ทำไมมันมี100 เดียวอ่ะ อ้าวอ๋อ ก็ตังเรามี100 เดียวนี่ไม่ให้มี100 เดียวจะให้มีกี่ล้านหรือไงวะเนาะเอ้ยเรียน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 เอาออกได้ไหมหน้าต่างนี่เอาคือบ่ออกอ๋อลืมกด มันอยู่ใส่อุ้ย airdrop airdrop นั่นน่ะอุ้ยมีคนแลนมากหัวแตกหัวแตกอ่ะไปดิครับผม ไม่อยากจะขิงครับถึงจะหัดลิ้นก็ตึงไม่น้อยเลยนะนี่ ยืนเก็บของเท่ๆครับฉันไม่ได้แอคใส่นะฉันยืนเก็บของฉันไม่ได้แอคใส่นายนะฉันยืนเก็บของเฉยๆ อย่ากดโกรธอย่ากดรายงานกันเลยนะ ฉันก็เล่นไก่อย่างนี้แหละ ฉันไม่ได้แอคแสใครหรอก <laughs> อุ้ยข้างหน้ามีซิปอัพแต่ไม่รู้จะไปอัพอะไร เก็บ airdrop ก่อนละกัน ตอนนี้ฉันก็ได้มา3 kill แล้วนะคะ อุ้ยทำไมตึงจังอ่ะไม่มีใครตึงเท่านี้แล้วแหละใครว่าพี่ลักกี้ไก่ก็ไม่ได้ไก่เด้อที่บอกให้ ข่อยบ่เคยไก่เด้อ อุ้ยทำไม airdrop มันเยอะจังอ่ะดูดิ เดี๋ยวฉันไปเก็บ airdrop ตัวนี้ก่อนนะคะ สมมุติว่าฉันจะพุ่งกดยังไง อ๋อ นี่ไงกดพุ่งนะคะ airdrop จ๋าฉันมาแล้วจ้า วันนี้ก็เล่นคนเดียวนะคะ ไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะก็คนมันไก่ไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะเอ้ยข้างหน้าอะไรเนี่ยอุ้ยเหรียญกอง500เอามาทำอะไรก็ไม่รู้วินก็เล่นคนเดียวเพื่อนก็ไม่ได้ชุบแล้วคนมันอยู่ใสหมด13คนนี้มันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยไม่เห็นมีคนสักคนเลยฮัลโหลมีคนอยู่บ้าฮัลโหลฮัลโหลไม่มีอ่ะทุกคนไม่มีใครเลย มีแต่ตัวและหัวใจแล้วเธอจะรับได้ไหมถ้าฉันจะเป็นแฟนเธอเที่ยวเที่ยวไหนอ่ะวิ่งมาตั้งนานยังไม่เจอเลยไปเก็บ airdrop อีกดีกว่าข้างหน้าข้างหน้าคืออะไรแดงๆอ่ะมันเปิดโดรนใช่ไหมใช่ไหมเขาเรียกว่าเปิดโดรนหรือเปล่าใช่ไหม เออช่างมันเถอะถามใครไม่รู้ถามตัวเองนี่แหละ ระหว่าง airdrop เดี่ยวกับ airdrop ธรรมดาฉันควรเอา airdrop อะไรคิดก่อนอ่ะเอา airdrop เอ้ยข้างหน้ามี ice wall เดี๋ยวเดี๋ยวไหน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 คนยิงกันอยู่ใส่ไหนไหนทำไมเราไม่เห็นอ่ะเอ้ามีแต่กล่องศพกับ ice wall มันนี่มีรถพร้อมเฮ้ยของไผ่บ่ฮู้แล้วเก็บดีกว่าเก็บก่อนสู มีกระสุนอันนึงก็เอาใครมายิงกันอยู่นี่วะเฮ้ยยิงแล้วบ่เก็บค่อยเก็บได้ หรือว่ามันแอบอยู่ตรงนี้อะอยู่ไหนวะไม่เห็นคนเลยคนอยู่ไหนเนี่ยโอ้เราไม่เห็นมันมันก็ไม่เห็นเราหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันไม่มี VM79 เล่นเจ้าแม่ M79 ต้องเล่นแล้วแหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแวบๆอยู่ตรงนี้เฮ้ยมีคนนั่นไงนั่นไงฉันจะวิ่งไปใส่มันเลยคอยดูนะ M79 ยัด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 เข้าบ้านเนี่ยยัดยัดยัดเข้าเลย1 2 3ปิ้ว อันแน่ มันตุยได้จังไดวะ มันนั่งจกมุกอย่างนี้เอาแล้วศพมันอยู่ใส่อะอยู่นี่เหรอเอาไม่ได้อยู่เอาแล้วศพอยู่ใส่ละบัดนี้เอา เออแล้วมันตุยได้แนวใดล่ะเออแบบนี้บ่เห็นศพก็อย่าช่างแมงมันบ่เก็บดอก วันนี้ก็ขออภัยนำคำไม่สุภาพด้วยนะคะวันนี้ก็อยากมาแบบคำหยาบนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้หยาบเท่าไหร่ก็น่ารักอยู่นิดนึงใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ก็เหลือ7คนแล้วใครจะได้ที่หนึ่งบอ M79 ของเราก็เหลืออยู่เอ้ยมีคนขี่รถขึ้นเขาเฮ้ยเดี๋ยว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 ยิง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 เอาบ่ตายไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคือมันยิงยากแค่ว่าคอมพีหานี่ก็เลย ยิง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 โอ้ยบ่ตุ๋ยแม่ มันบ่ตุยแม่ทุกคน หากะแล่นเลียนขึ้นนำก้นมันนะ จับปืนขึ้นแบบซี้แหละ คอยดูนะ มันจะตุยให้พี่นะทุกคน ทุกคนคอยดูนะ กระเยิบกระเยิบ อื้อหือ คือมาขึ้นยากแท้วะ อ้าว นายมานั่งจกมกหยังอยู่นี่ เอ้ย ยิงๆ ตุยไปดีครับ พันยาละบัดเนี่ย ยืนพันยาโซ่ๆ เลย นี่เป็นไง บ่ได้แอคซะเด้อ พันยาซื่อๆ เก็บครับ ทีนี้ โอ้โห มีเหรียญ มีอะไรด้วยนะฮะ อ้าว กระเป๋าเต็มไหม เราต้องเอาของที่บ่จำเป็นออกก่อน นี่แล้วเราก็เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอา เอาให้เบิด M79 ก็เอา อันนี้ก็เหลือหกคนแล้ว บูย่าต้องเป็นของฉันแล้ว อุ้ย ถึงขนาดเล่นคนเดียวก็ชนะนะเนี่ย ดูดิ สังหารตั้งห้าคนแล้วอะ ฉันตึง มันแอบอยู่ที่ไหนกันหมดเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปเก็บเหรียญแล้วก่อน เหรียญ 1,500 ไม่รู้เก็บมาทำอะไร ก็เก็บ เอ้ย ข้างหน้ามีคน มีคนนั่นนั่น ไง ไง มันแล่น มันแล่นอยู่หั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ปืน จับปืน จับปืน เออ ยิง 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 โอ้ บ่ตุยแม่ ยิงมันได้แม่ เอา ยิง ยิง เอา กังไอ้วอเป็นด้วย โอ้ตาย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้วอ ไอ้วอ ข่อยอยู่ไส ไอ้วอ โอ้ย หาหลักใส่มึงเอ้ย จะแม่นมันยุ่งมันยากเด้ ทำใจแป๊บนึงเด้อ ทำใจแป๊บนึง ใจเย็นๆ เดี๋ยวเฮาเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ วิ่งไป พุ่งไป แล้วอยู่ไสละคนบัดเนี่ย มึงนั่งพันยาอยู่หั่น M79 กูยัดไป ยึด ตุ่ม อีก ตุ่ม เอ๊ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห แม่งยืนยิง M79 อย่างเท่ เดี๋ยวพันยาเท่ๆ นะฮะ ไม่ได้แอคเซอร์เด้ บ่ได้แอคเซอร์เด้ ความหมายคือไม่ได้แอคใส่นะฮะทุกคน ลองเปลี่ยน M79 ดีกว่า M79 เหลือลูกเดียวนี่เอาไว้ใช้เป็นประโยชน์ดีกว่า เผื่อแบบนางเอกนัดสุดท้าย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้วอ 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 เอ้า บ่ทัน โอ้ย มัวแต่คิดอยู่แหม โอ้ เด็กอะไรเนี่ย เด็กตื้อเกม เด็กตื้อเกม ตั้งชื่อว่าเด็กตื้อเกม ว่าซั่น ทำไมไม่เขียนเป็นเด็กติดเกม มาใส่แบบตื้อเกม แปลว่าหยังละเด็กตื้อเกมนี่ฮึ ความหมาย ทุกคนแปลความหมายมึงดู เด็กตื้อเกมนี่มันหมายถึงหยัง เฮามาเบิ่งดูว่าใครจะได้ที่หนึ่งระหว่างเด็กตื้อเกมกับศัตรูฝั่งตรงข้ามนะจ๊ะ แล้วมานั่งดมศพด้นแท้ โอ้ มึงก็ไปยิงแหละแม่ มื้อใดมึงจะได้ที่หนึ่ง เอาไปยิงแหน่แม่ง มาแอคหาสแต็กหยัง เออ ขับไปได้แม่รถนะ กูเบิ่งอยู่นี่ จังหวะนี้ผู้ใดจะได้ที่หนึ่งแหละ จอดรถนะฮะ ก็มองซ้ายมองขวาไม่เห็น โอ้โห นี่ไง นี่ไง มันอยู่ด้านล่างอะ มึงเห็นมันบ่ เอา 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 อีน้อยๆ นี่ เอาไปยิงรถตัวเอง เอาบัดนี้ เออ โอเค สงสัยล่นเพราะว่าเอื้อยนั่งเบิ่งเพิ่นเด้ จะแล่นออกนอกหมอก อ้าว เขินหลายออกนอกหมอกซ้ำบัดนี้ โอเค เจ้าเขินข่อยติอะเอาหันเข้าอะสงสัยละเมอละเมอเจ้าลิ้นสเต็ปอีหยังของเจ้าเนี่ยข่อยบ่ฮู้เด้อเอาวิ่งตรงไปเลยเอาตกเขาซ้ำบัดนี้ยืนพันยาเท่ๆแบบข่อยอีกสเต็ปนี่เรียนนำข่อยได้นี่เอาแล้วยืนอีหยังอีกบัดนี้หะโอ๊ยสงสัยแม่เรียกไปล้างถ้วยแล้วแบบนี้นะโอ้ยจะแม่นเฮ็ดให้ข่อยหัวใจวายนำสงสัยล้นสงสัยล้นเพราะว่าข่อยเบิ่งเนี่ยข่อยเบิ่งสงสัยล้นเนี่ยลักกี้คนงามเบิ่งเอ้ยอันนี้นั่งจกมกเอียงอยู่นั่นหัวมึงแตกได้นั่นน่ะอุ้ยเอายังบ่สะกิดเอาร้อนร้อนเอาร้อนเอาหลง <chuckles>